สวัสดีครับ วันนี้เราจะเล่นเกม abgerny ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยครับ วันนี้ไม่ได้ลงคลิปนานมาก ก็เลยจะมาลงกัน จริงๆ เคยทำคลิปนี้ไปแล้วแหละ แต่เมมเต็ม มาเริ่มกันได้เลยกับเจ้าแอปเปิล หัวหมูเอออะอูอูอะอูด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  อูดฉันคืออูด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 ฉันเป็นหมูอูดอูดอาร์ตอูดอาร์ตอูดเอสอูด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  ต่อไป เจ้าแมว เออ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 จะเป็นแมวขี้ซนเออเออ โอเค และขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนานมากๆเลยนะครับ เราก็ได้มาลงคลิปกันบ้างสักที เออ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 อจุปเอออจุปเออเออจุปโอเออจุปโอเอเออจุปโออจุปเอจุปะ จุปะจุปะจุปะเอเอเออจุปะโอฉันเป็นผีเสื้อที่มีความรู้สึกได้เลยเนี่ย ฮะเดี๋ยวนะ มันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน มันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เดี๋ยวนะ โฆษณาไม่เคยหยุด เฮ้ยดีโฆษณาไม่หยุด โฆษณาไม่มาสักที เจะพึ่งน้อยร้อยหันษา ต่อไป ตัวเออฉันคือกิ้งก่าเออเออ ก็คือตอนนี้ เออตอนนี้เออเกตอนนี้ตอนเช้า ตอนเย็นตอนเที่ยงเออฉันไม่รู้แต่ว่าฉันมาพร้อมเสียงเพลงที่สดใสเอเอโยโย ต่อไป ตุกตุกตุกมันคือตัว มันตัวอะไรอ่ะ ยังไม่รู้ตัวอะไรแต่แลบลิ้น ตุกตุกตุก ตุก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  ตุกตุกตุกคนต่อไปเจ้าหมี อืม อืม หมีไม่ค่อยมีเสียงเลยอ่ะ นี่ไง หมีไม่ค่อยมีเสียงเลย เสียงน้อยมากหมี โอ้โห อย่างชอบช้างอ่ะ มันมีเสียง มาสิโฆษณาอย่ามาไม่ได้ฮะ ไหนว่ามาไม่ได้ เอ้าก็นึกว่าไม่มาแล้ว สุดท้ายก็มาอยู่ดี มันเริ่มเลย ตือ เสียงแตร ต่อไป ตืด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 ฉันคือนกแห่งน้ำฉันคือนกแห่งน้ำ มันเหมือนน้ำอยู่นะ ไอ้ตรงหัวมันอะ เหมือนน้ำมาก โอเคต่อไป อุอะอุอะ ตัวอะไรหอยทากหอยทากแน่เลย หอยทากไม่ร้องนะแต่ใช้ ลำโพงแทน ต่อเลย สวัสดีครับสวัสดีนะเออ เหมือนเสียงลมเลยอะ ต่อ เฮ้ย คล้ายๆกับเจ้าแบทแต่ไม่ใช่เจ้าแบทนะ ก็นี่ไม่ใช่สปังกี้นี่ นี่คือ abgerny ต่างหาก E E R E ฉันมาพบเธอเป็นที่น่าสนุกและไม่เคยมีใครทำเธอ ดีกว่าฉันอีกแล้ว เฮ้ยโฆษณามาอีกแล้วโฆษณาชอบมาตลอดเลย จริงๆอ่ะมันไม่ควรมีโฆษณานะ ใช่ไม่ควรมีโฆษณาด้วยซ้ำ Hello Hello what's up ต่อไปจะมาป่า อูอูสวัสดีดีฉัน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 คือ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 มาป่าป่าป่าตัวน้อยน้อยน้อยใหญ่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 และฉันเป็นหมาป่า โอเคต่อไป เจ้าหนู ตูตูตาตาตูตาตาตาตูตาตาตาฉันจะไปกินฉันชอบกินชีสมากเลยรู้ไหมโอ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 เอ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 ฉันชอบกินชีสมากเลยรู้ไหมอะ ต่อไป ตัวอะไรเนี่ยผีเสื้อ ตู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  ตูตู ตู ฉันเป็น ผีเสื้อ ต่อไป ตู อาอู แล้วโฆษณาก็มา แล้วก็ไป ไม่เข้าใจ ใช่ไหม เจ้าดอกทานตะวัน ต่อไปแพะ โอ้ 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 แต่อยาก แต่อยากรู้มากเลยพวกนี้เป็นพวกนี้เนี่ย เป็นพวก มันคือตัวอะไรเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องถามเพราะว่า ขนาดสปังกี้ยังไม่รู้เลยมันคือตัวอะไร ต่อไป O R E O O R E O O E เจ้ากระต่าย ต่อไปหมี ทำเพลงกัน ไม่ เออเออ เฮ้ย คนจะกำลังจะทำเพลง คนกำลังจะทำเพลง เออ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  และก็ฉากสุดท้าย ความมืดมืดมืด ฮะ ใครก็ได้บอกทีนี่คืออะไร เออเออเออ มันคืออะไรนี่ มันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้ว ตอนนี้ Wash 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 เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นใครก็ได้อธิบายที นี่คือปรากฏการณ์อะไร มันคือปรากฏการณ์อะไร ไอ้มันคือปรากฏการณ์อะไร มันค้างจัง มันคือปรากฏการณ์อะไร มันคือปรากฏการณ์อะไร มันเกิดอะไรขึ้น เออเออเออมันเกิดอะไรขึ้น ฮะ What มันคืออะไร มันคืออะไร มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เออเราจะทำอะไรไม่ได้ แล้วขอกล่าวปิดคลิปนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวมี อี พี สองแน่นอน ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจของช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ความ แต่ว่ามันต้องมี อี พี สองเพราะมันไม่รู้เรื่อง